ติดตามเรื่องสถานการณ์น้ำกันต่อนะครับคุณผู้ชมจากการปรับเพิ่มการระบายน้ำของเขื่อนเจ้าพระยาบวกกับตอนนี้น้ำทะเลหนุนสูงด้วยก็เลยส่งผลให้ระดับเจ้าเจ้าพระยาในกรุงเทพเนี่ยมันเพิ่มสูงขึ้นทำให้พื้นที่ชุมชนที่อยู่ติดริมน้ำเจ้าพระยาต่างก็ต้องเตรียมพร้อมรับมือกับสถานการณ์น้ำโดยเฉพาะยิ่งจุดเสี่ยงที่เป็นแนวฟันหลออย่างที่ชุมชนวัดเทพนารีเขตบางพลัดครับขณะนี้ได้มีการติดตั้งเครื่องสูบน้ำแล้วก็เสริมแนวกระสอบทรายเพื่อป้องกันน้ำท่วมชุมชนไว้แล้วไปดูที่ชุมชนวัดเทพนารีนะครับตรงนี้เป็นอีกหนึ่งพื้นที่ที่ติดริมแม่น้ำเจ้าพระยาประชาชนอยู่กันตรงนี้เกือบหนึ่งร้อยหลังคาเรือนทีเดียวบริเวณท่าเรือวัดเทพนารีเนี่ยเคยเปิดให้บริการเรือโดยสารเจ้าพระยาแต่ปัจจุบันนี้ยกเลิกไปแล้วนะครับปัจจุบันบริเวณจุดท่าขึ้นเรือไม่มีแนวป้องกันน้ำถาวรพูดง่ายๆคือเป็นแนวฟันหลอครับเวลาน้ำทะเลขึ้นสูงเนี่ยน้ำจากแม่น้ำเจ้าพระยาก็จะเอ่อขึ้นมาเข้าท่วมพื้นที่ชุมชนแบบนี้ทีมข่าว เอ็น บี ที เราลงไปพูดคุยกับชาวบ้านในชุมชนนะครับซึ่งเขาก็เตรียมพร้อมรับมือสถานการณ์น้ำเหนือลงมาแล้วยังน้ำทะเลหนุนสูงอีกโดยสำนักงานเขตบางพลัดเข้ามาวางกระสอบทรายเสริมแล้วก็ติดตั้งเครื่องสูบน้ำประจำจุดเสี่ยงแต่ก็ยังคงวางใจไม่ได้ครับเพราะว่าก็ยังมีฝนตกอยู่เป็นระยะระยะอีกทั้งน้ำทะเลก็หนุนสูงด้วยทำให้ระดับน้ำเจ้าพระยาเพิ่มสูงขึ้นจึงต้องคอยติดตามและประเมินสถานการณ์อย่างใกล้ชิดครับ
ประธานชุมชนเขาก็บอกให้เราเตรียมให้เราตื่นตัวไว้อะคือคอยดูว่าน้ำมันจะขึ้นมาระดับไหน จะย้ายหรือจะขนอะไรเงี้ยแต่ถ้าความมั่นใจก็คือประธานเขามีเครื่องดูดเขามีเครื่องดูดเราก็เขาดูดได้ อันนี้เขาก็กั้นกั้นกั้นไว้แล้ว กั้นไม่ไม่มันก็เลยยังมันยังไม่ไม่ท่วมเยอะ
ประมาณกี่วันแล้วคะที่สำนักงานเขตมากั้นให้
ก็เป็นอาทิตย์แล้วนะคะ ครั้งแรกก็กั้นไม่สูงแล้วเมื่อสองสามวันนี้เขามาเพิ่มอีกค่ะ เขามาเพิ่มให้อีก แต่ตอนนี้มันมีท่อแล้วก็มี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 ปากเขื่อนอยู่สองอันตรงนี้กับตรงนู้น ข้างในข้างในนี้นั่นน่ะนะคะแต่ว่ามันก็คงไม่ท่วมหรอกแต่ก็ไม่ไม่มั่นใจ <laughs> เพราะว่าเพราะประธานชุมชนเขาก็เตือนไว้ว่าให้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 คอยดูแลคอยอะไรเงี้ยคอยระวัง